ดเวลาเล่นแล้วนะคะวันนี้เรามาทบทวนกันดีกว่าได้เวลาทบทวนภาษาฝรั่งเศสกับมาดันตีวิซาบร a โวแล้วนะคะภาพเสียงถ้าชัดแล้วพร้อมค่ะเรามาทบทวนกันนะคะสวยหรือยังทบทวนนะคะทุกคนคะเรามาทบทวนกันเรื่องเวลาเวลาในภาษาฝรั่งเศสพูดว่า,าฟังดู เล่าค่ะเล u r ค่ะนะคะเวลานะคะเรียนรู้วิธีการบอกเวลาและรู้คำศัพท์เกี่ยวกับเวลาค่ะภาษาฝรั่งเศสบอกว่าอัพเพเนตกงมองดีค่ะเล u r ค่ะเอดเดคูร r e ดูคำศัพท์ที่เกี่ยวข้อันชวาชัดๆนะคะเราไปดูคลิปภาพและเสียงนะคะที่มีบทสนทนาเกี่ยวกับเรื่องของเวลาไปฟังกันเลยค่ะ On va au festival dans le parc Bonne idée Tu as le programme Oui, le festival commence à 10h avec un concert de musique classique. Super J'aime beaucoup la musique classique Et après le concert, qu'est-ce qu'il y a À 11h30, il y a un spectacle de danse. Très bien C'est avant le déjeuner Oui Et à 1h15, il y a un barbecue. Hum. Quelle heure est-il maintenant il est 9h-5. Allez, on y va! Le festival commence à 10h, avec un concert de musique classique. À 11h30, il y a un spectacle de danse. Le concert commence à 10h. Le spectacle de danse commence à 11h30. Le spectacle est après le concert. À 1h15, il y a un barbecue. Quelle heure est-il maintenant Il est 9h moins 5. Il est 1h. À 1h, je suis au lit. Il est 7h. À 7h, je me lève. Il est 8h5.

À 9h-5, je regarde la télé. Il est 11h moins le À 11h moins le je me brosse les dents. Il est minuit. À minuit, je me couche. Quelle heure est-il maintenant <laughs> ฟังแล้วอาจจะไม่เข้าใจหรือเขาพูดยังไงนะคะก็ลองย้อนกลับฟังคลิปภาพและเสียงบ่อยๆนะคะแต่ไม่ต้องห่วงพี่ตีได้เรียบเรียงประโยคมาให้ได้ทบทวนไปพร้อมกันนะคะโวกาบูหลค่ะก็คือบทสนทนาที่เขาพูดคุยกันในเนื้อหานี้นะคะ ก็มีประโยคดังต่อไปนี้นะคะ oui oui le festival c o m m ้ n เวลา10นาฬิกากับคอนเสิร์ t d e m u s i q u e Classic ก็คือใช่นะคะงานจะเริ่มเวลา10นาฬิกา Deux concert classique. Et après le concert, qu'est-ce qu'il y a Léo Mi Araï, la concert, à 11h30, il y a un spectacle de danse. จะมีโชว์ต้นรำนะคะเวลา11โมงครึง่งเทรเบียงดีมากเลยนะคะโอเคหรือโอเคก็ได้เทรเบียงซีอวังเลเดย์เจเน่เลเดย์เจเน่ทำไมเทรเบียงซีอวัง เลดเจอเดโอเคนะคะนั้นนั่นก่อนเที่ยงนั่นก่อนเที่ยงเออออุนเนาะค่ะเอ็กการอิลิอาอันบาร์บีคิวก็คือตอนบ่ายโมงสิบห้านาที จะมีบาร์บีวนะคะคำว่าบาร์บีิวนี่นะคะตอนแรกเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะอ่านว่าบาร์เบอร์กีแต่ทีนี้คนอังกฤษนะคะเขาเอาไปพูดนะคะว่าเป็นบาร์บีวพอตอนหลังมาคนฝรั่งเศสก็พูดบาร์บีวนะคะเหมือนกันจะพูดบาร์บีวหรือบาร์เบอร์กี คนฝรั่งเศสก็เข้าใจนะคะบาร์บีคิวคนฝรั่งเศสก็เข้าใจนะคะอ่ะต่อไปค่ะเกลเลอ e ์เอติลแมงกินนองตอนนี้กี่โมงแล้วตอนนี้กี่โมงนะคะเกล l l อร์เอติลแมงกิน n องอีเล่เนเวอร์ม่วสอีกห้านาทีเก้าโมง ต่อไปเรามาดูตัวอย่างนะคะประโยคซึ่งจะใช้ในการบอกเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเรานะคะอิ e เลออินเนอค่ะสังเกตนะคะคำว่าเออ خ, ที่แปลว่าชั่วโมงเนี่ยเป็นเพศหญิงนะคะเราใช้อินะะเนออินะะเลออินะะเนอร์อินอินเนอร เจอซุยโอลีก็คือตอนปีหนึ่งนะคะอันนีแบบหมายถึงปีหนึ่งเพราะว่าฉันอยู่ที่ที่นอนนะคะเจอซุยโซลีหรือจะเจซุยโอลีก็ได้ถ้าอ่านเร็วๆก็เจอซุยโซลีแล้วแต่งนะคะอ่านยใหญ่ก็ได้นะคะต่อไปอิเลเซเต À าเซ t ตอร์ค e e ตอนเจ็ดนาฬิกาเจ็ดโมงเนี่ยนะคะฉันตื่นนอนฉันลุกขึ้นนะคะตื่นแล้วนะคะลุกขึ้นแล็บอีเลวิตเตอร์สังอาวิตเตอร์สังอทาวย เมื่อเวลา8นาฬิกาหนาทีฉันไปทำงานนะคะ like mange อิเลมิดีอามิด n ี้ฉันกินแซนตอนกลางวันฉันกินแซนด์วิชนะคะ like อ,อิกกเล่ห้าชั่วโมงห้ เอกซร์เจ้ารับามเมื่อตอนหโมงสิบห้านะคะห้าโมงหฉันกลับบ้านอีเลเซเตอร์เอดมีอเซเตอร์เอดมีเจดินเวลา 7จ็ดโมงครึ่งหรือตอนหนึ่งทุ่มครึ่งฉันทานอาหารมื้อคำ่ำอีเละเนเวอร์คมวงซังอันเนเวอร์คมวงซังฉัเรการเดลาเทเล่เก้าโมงอีกห้านาทีเก้าโมงนะคะ ฉันดูทีวีค่ะอีเลองเซอค่ะมวงเล็กกาอ่ะองเซอร์มวงเล็กกาจัมบ์บราสเลดองอีกสิบห้านาทีจากสิบเอ็ดโมงหรือ เมื่อตอน4ี่ทุ่มสี่สิบห้านะคะฉันแปลงฟันนะคะพิธีพูดถูกเนาะออองเซอร์ค่ะมวเอเลอกาค่ะก็คืออีก15นาทีอ่ะจะ5ทุ่มนะคะหรือตอน4ทุ่ม45นั่นเองนะคะฉันแปลงฟันค่ะอิเลมิดนุย อาบมิดน je m ยามะกูชก็ค bo ือตอนเที่ยงคืนฉันเข้านอนบอนนุยก็คือราตรีสวัสดิ์ค่ะพี่ติมีคำถามนะคะเกลือเอติลแมงต์ตนองเกลอเอติลแมงต์ตนอง ตอนนี้กี่โมงแล้วกี่โมงแล้วนะคะคอมเมนต์บอกพิติได้ที่ข้างล่างใต้คลิปนี้ด้วยนะคะถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ถ้าแครอย่าลืมกด,มกดสัตะไครให้กับบาดับติปิซาบราโวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม็กซี่เอต์อบยงเตอร์อลาโพเชนนะ 自己看。<Okay. S 2> okay.